เป็นปั๊มน้ำมันในฝันอ่ะคือมีที่อาบน้ำให้
จะหล่อเหมือนเดิมละ
5 บาทฉีดน้ำได้2 นาที
ไหน
จะเดินทางแล้วนะ อ้าวมาแล้วครับพี่น้องสวัสดีนะครับสวัสดีครับ นี่วันนี้เรา มาอยู่ในปั๊มน้ำมันในฝันสวัสดีนะครับคุณรองเด่น Family ครับสวัสดีครับผู้จัดการส่วนตัว
สวัสดีค่ะ โอ้
เป็นยังไงนอนสบายไหม
สบายมากค่ะ
คือสำหรับสาย Camping หรือว่ารถบรรทุกหรืออะไรก็ช่างนี่แหละผมว่าเพิ่งมาเจอปั๊มน้ำมันนี้เจ๋งมากวันนี้ขอรีวิวหน่อยนะก็คือเราอยู่ปั๊มคาลเท็ก
ค่ะ คาเทค
ให้เครดิตเขาหน่อยเพราะว่าเขาทำดีมากเป็นปั๊มน้ำมันที่แบบเจ๋งอ่ะ
ค่ะ ทำดีมากเลย ถูกใจค่ะ
ถูกใจสาย Camping นะถูกใจสายนักเดินทางครับ
ใช่ค่ะ นักเดินทางถูกใจแน่นอนเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่น่าจะอยู่ที่จังหวัด
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูติดกับจังหวัดอุดรครับก่อนจะถึงอุดรนิดนึงนะครับเมื่อคืนเราเลยมานอนกันที่นี่นะครับนะมาดูเป็นปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่กว้างดีนะแต่ว่า
จ้ะ ก็ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้าน
ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะ
แล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็น
คือที่นี่มันมีครบดีหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้จะเป็นมินิมาร์ทเขาใช่ไหม
มินิมาร์ทแล้วก็มีร้านกาแฟ
แต่ว่าที่เจ๋งกว่านั้นคือที่นี่มีร้านซักผ้า
ห้อง ค่ะ มีห้องซักผ้านี่อันนี้
ตามมาดูไปดูหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ดูรถเรานี่สกปรกมากวันนี้พี่น้องดู คือเอาไปลุย <laughs> มันมาวันก่อนที่จังหวัดเลยครับก็คือสภาพอย่างนี้เลยดูล้อแม็กเราโอ้โหกับสภาพอย่างนี้เลย
สภาพเย็น
แล้วก็เมื่อคืนเรามาจอดนอนที่นี่ที่นี่มีห้องอาบน้ำด้วย
ค่ะ ห้องอาบน้ำอันดับแรกพาไปดูห้องซักผ้าก่อน คือเวลาเราเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้เอาชุดเยอะมาเอ้ยไม่ได้เอาชุดมาเยอะใช่ไหม
แล้วเมื่อคืนเราก็ซักเรียบร้อยแล้วนะตากเต็ม
เรา ซักเรียบร้อยตากในรถได้เต็ม
ตากเรียบร้อยแล้วนะมีเครื่องซักมีเครื่องอบ
ค่ะ
เรียบร้อยอันนี้อาจจะมีแมลงคือเมื่อคืนแมงเม่ามันออกเมื่อวานนี่สะอาดมาก
เมื่อคืน แมงมันก็ออก
นี่ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน
ค่ะ
ก๊อกน้ำนี่มีระบบไฟอ่ะ ห้องน้ำแบบชักโครกดูดีมากสะอาดดีแล้วก็
ค่ะนี่ ห้องซักผ้า
ความเจ๋งคือ มีเครื่องซักผ้ามีตู้อบ
อันนี้ตู้อบค่ะ
อันนั้นเครื่องซัก
ที่เหลือซักหมด
เมื่อคืนเธอไม่ทำไมไม่อบ10 บาทเอง
เอามันง่วงนอน
อ๋อเราจะมาอบตอนเช้าไม่ทันไหม
<laughs> ไม่มันแห้งแล้วฉันก็พับละ
แห้งแล้วใช่ไหม เมื่อคืนเราก็เปิดแอร์ใส่มันนะครับ แล้วก็มีจุดบริการเติมลมนะ
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารค่ะ
นี่เป็นโซนอาหาร โซนอาหาร โซนอาหาร
แล้วก็เดินไปอีกนิดนึง ห้องอาบน้ำ
อันนี้เจ๋งมากอันนี้คือห้องอาบน้ำและอาบน้ำฟรีด้วย
อาบน้ำฟรีห้องใหญ่แบบโอ้กว้าง
แล้วมีห้องน้ำห้องอาบน้ำผู้หญิงห้องอาบน้ำผู้ชาย
ค่ะ แยกให้เลย ของผู้ชายมีกี่ห้องคะ
แค่ 2 ห้อง
สองผู้หญิงก็มีสองค่ะ
นี่เป็น คือผมว่ามันเป็นปั๊มน้ำมันในฝันอ่ะคือมีที่อาบน้ำให้
นานๆเราจะเจอปั๊มแบบนี้นะลุงเด่นเนาะ
ไม่นานเจอมันเพิ่งเจอแหละ
เพิ่งเจอไม่ปั๊มของไอพีทีโทษนะคะมีอยู่ค่ะ
มีแต่ก็เป็น
มี
และอันนี้ยังไม่พอมีห้องอาบน้ำนะนี่ แล้วก็ที่เชื่อไหมว่าจังหวัดนี้มีแมงมันนะเขาบอกอีสานไม่มีแมงมันมีนะ
มีออกเยอะด้วยเมื่อคืน
บินออกมาเยอะเลยเมื่อคืนนี้ มีหลักฐานสักตัวไหม
พี่เขาเก็บ
นะ
พี่รถคันนี้เก็บอยู่เมื่อคืน
แล้วยังความเจ๋งยังไม่จบครับที่นี่นี่
ตรงนี้ที่ล้างรถ
ตู้ล้างอัดฉีดล้างรถครับ
ถูกใจเราตอนนี้เลยลุงเด่น
นี่เราจะล้างรถกันต่อเลยคือ เจ๋งคือนี่มีตู้ล้างรถให้ครับพี่น้อง คือใครสามารถล้างรถหยอดเหรียญครับแล้วเป่าลมเป่าอะไรได้นะนี่ เห็นไหมครับ เจ๋งดี
<laughs>
วันนี้นี่ไงแมงมันที่ให้ดู
กดโฟม
นี่เมื่อคืนนี้แมงมันออกครับ
นี่เยอะเลยนี่พี่ทำไมพี่เขาไม่มาเก็บต่อนี่นี่
เนี่ย นี่ มีแมงมันด้วยนะที่นี่
นี่ไงนี่ไงมันกำลังไต่มานี่
เนี่ย
เขาเก็บไปไม่หมดไง
นี่ เป็นเลยครับนี่แมงมันนะครับไม่ใช่มดงามเด้อแมงมันนี่
<laughs>
ก็ถือว่าเจ๋งดีเดี๋ยวเราจะเอารถตู้มาล้างแล้วเราจะเดินทางกันมีคนรู้จักที่อุดรเขาบอกว่าเขากำลังจะอะไรนะ
ค่ะ มาเบิ่งทำแม่เขาสิขางัวว่าซั่นเพิ่นว่า
เขา
ก็เลยถามว่าเอาเจ้าเฮ็ดงานหยังยาย อัน บ้าบ่เขาบ่ได้เฮ็ดงานอีหยังเขาขากินซุมื้อว่าซั่นมันว่าห่วย
เอามาประมาณตกพูดป่ะ
บ่ไปกินลาบงัวได้จั่งใดฮะ
ตกพูดป่ะ
ทำเป็นกองเป็นกองเป็นกอง ใครอยากได้ก็มาเอาเป็นกองนี้ แล้วก็ไปแบ่งกันเอาเองอะไรอย่างเงี้ย ต้องวิธีแบบนี้นะนานแล้วเมื่อก่อนบ้านละหวายเคยมีค่ะ
ลงไป
ตอนนี้น่าจะอยู่แถว
ตอนนี้แถวอุดรเศรษฐกิจเขาดีแล้วแหละ
ค่ะ
เขาก็เลย ตกพูดกันทุกวันเลย
ทุกมือเลย
เดี๋ยวเอารถมาล้างหยอดเหรียญนะแล้วก็
<laughs> จ้า
ขออีกนิดนึงเดี๋ยวคนไทยให้หน่อย
ค่ะ
ติไม่ใช่ติถ้าเจ้าของ ปั๊มเขาดูอยู่นะถ้ามีจุด สำหรับให้รถสาย Camping เนี่ย พอรถ Camping ถ่ายทางอีสานเยอะเยอะมากเลยนะที่เขาทำเอารถตู้มาทำกันเนี่ยหรือว่าให้มันเป็นแลนด์มาร์กเนี่ยเพราะที่ของเขากว้างอยู่ขอมีที่เสียบปลั๊กไฟ คือเสียเงินอ่ะคือแบบ power plug อ่ะให้เราชาร์จแบตรถเราอย่างเงี้ย
อ่า แต่เราต้องจ่ายเป็นเหมือนตู้หยอดเหรียญอะไรอย่างเงี้ย
ได้ดิไม่มีปัญหาเลยจ่ายร้อยคือละร้อยอย่างเงี้ยจ่าย นะขอเสียบแค่ชาร์จแบต ถ้ามีอีกจุดหนึ่งนะโอ้โห ในฝันเลยแหละปั๊มในฝันของจริงเลย
อ่า
แต่แค่นี้ก็สุดยอดละ
สุดยอดแล้ว
เมื่อคืนนี้เห็นมีปลั๊กห้องน้ำสร้างสองอันอยู่ไปแก้เสียบ
<laughs> แต่ที่จริงถ้าเราขออนุญาตเขาก็น่าจะให้แหละแล้วก็ช่วยบำรุงค่าสถานที่ด้วย
ให้สักร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะ
ค่าน้ำค่าไฟ
ก็วันนี้รอพระอาทิตย์ออกเดี๋ยวเราก็จะ อะไร
เดินทางกันค่ะ
ไม่ให้มันชาร์จแบตเพราะเมื่อคืนนี้เปิดแอร์ทั้งคืนเลยนะครับเพิ่งปิดเนี่ย
ชาร์จแบต
ไปเดี๋ยวเราเอารถ
ป่ะ
เราไปล้างดู ครูโน้ตลูกอีสาน ไปล้างรถแล้วก็เดินทางกันตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่านะ6 โมงกว่า ไป
ไปเลย โอ้โห
หยอดขั้นต่ำกี่บาท5
มา
บาทเองเขาบอก
5 บาทเองเหรอ วันนี้รถลูกชายลุงเด่นก็จะหล่อเหมือนเดิมละ
5 บาทฉีดน้ำได้2 นาที
ไหน
5 บาทฉีดโฟมได้1 นาที5 บาทเป่าลมได้2 นาที
เอา5 บาทล้างรถก่อน
มันมีไฟไหมเนี่ยทำไมมันจะทำงานนะ
เอา
เนี่ยดู เดี๋ยวนะ ตายละลืมดูว่ะ
โอ้
โอ้
โห โอ้โหแรงนะ รีบกันหน่อยรีบกันหน่อย
โอ้ มันต้องขาดช่วยว่ะ
สุดยอดเลยเนาะลุงเด่นเนาะ
แรงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมันต้องใช้เพราะว่าเมื่อวาน มันอันนี้มันตาก อะไรนะมันโดนโคลนมาแล้วมันไปตากแดดมันเลยแห้งติด
โอ้หมด
เดี๋ยวเราต้องใช้
ตัวนี้จริง
ผ้า
เอา
ต้องเอาผ้ามาเช็ดเอา แล้วค่อยมาฉีดอีกทีนึง
ลุงเด่นก็
คือเมื่อกี้เราลืมปรับหัวให้มันแบนๆมันเลยแหลมถ้าเป็นแบนๆนี่มันฉีดออกหมดแล้วเนี่ย
อ๋อเป็นแบบ
คือเราไปลุยโคลนมาแล้วเรา เขาเรียกว่าอะไรเราลุยโคลนมาแล้วเรา
ไม่ได้ล้างออกเลย
ไม่ได้ล้างกันเลยมันก็เลยแห้งติด เดี๋ยวก็คงขาวละ
โอ้เดี๋ยวก็หล่อเหมือนเดิมแล้ว
ขับรถไป
ปองคุณยังไม่ตื่นเลยอ่ะตื่นหรือยัง
ถึงแล้ว
ทำไมมันไม่ช่วยล้างรถเมื่อคืนบอกว่าโอเค
ก็อันนี้5
<laughs>
บาทก็ใช้เงินไม่ถึง20-30 บาทถ้าถึง30
ค่ะ
บาทก็
รถก็สะอาด
รถก็สะอาดเลยนะ เดี๋ยวเราปรับหัวมันให้มันแบน
คือปั๊มนี้เข้าใจคิดค้นไอเขาเรียกว่าอะไรเนาะลุงเด่นปรับด้วยสถานการณ์ได้ดีเนาะ
คือมันเป็นรถที่รถพี่ๆบรรทุกเขารถบรรทุกเขามาจอด
อ่า
เขาเลยมีห้องอาบน้ำครับ
มีห้องอาบน้ำมี
แต่ว่ามันก็เหมาะกับสำหรับสาย Camping ด้วย
ค่ะ
มันก็เหมาะกับสายแคมปิ้ง
ใครรถสกปรกอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดแบบเออดีอ่ะไอเดียเจ๋งอ่ะ
รถ10 ล้อก็ต้องการความสะอาดนะ ห้องน้ำเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ เนี่ยเดี๋ยวจะลองฉีดแบบ ปรับหัวให้มันแบนเมื่อกี้เราไปปรับ หัวให้มัน เราไปปรับหัวให้มันไม่แบน
อ๋อเมื่อกี้หมดไปแล้วเหรอคะ
หมดแล้วสิ5 บาทไง
อ่า มันได้แค่นี้มั้งเออ ว้าว
ชอบ แรงมาก
อืม
ขาวอวบเหมือนเดิม
ถูอีกหน่อยไหม
เดี๋ยวไปฉีดหน้าก่อน เห็ดจะออกแล้วเนี่ย เห็ดคนแดงจะออกในรถ <laughs> สีมันแดงมาก เดี๋ยวสาดแป๊บครับ พอดีว่าโคลนมันติดกับรถมันฝังแน่นอ่ะมันโดนแดด
ต้องล้างอีกรอบนึงเนาะลุงเด่นนะ
เดี๋ยวล้างครับใช้เงินไป15 บาทแล้วเนี่ย ก็ดีนะ
ก็ดีอยู่เราไปล้างให้เขาล้างก็200นู่น
รถตู้ได้เหรอ200อ่ะ
250แล้วมั้ง
350
300เหรอ
300 400นั่นน่ะ รถตู้มันแพงกว่า
เดี๋ยวก็หล่อแล้วแป๊บเดียว
รอรีบรอไปเดี๋ยวจะรีบไปกินลาบ
อ่ะ เอาแม่นเขาขาทีมรถเตะขาก้อนเฮาเหรอวะ
ไปถึงก็จังหวะไปกินพอดีก็ยิ่งดี ซื้อเนื้อสัก 2,000 ไหมลาบกินสักหน่อย้
โอ
งัวกี้เขาบอก
นวดสดๆเนาะ ขาเขาสด
เดี๋ยวต้องถอยหลังเข้าไหมเนี่ยมันสายยางไม่ถึงข้างหลังว่ะ
ใช่ใช่ตรงนี้ต้องถอย เช็ดออกไปก่อน เฮ้ย
สุดยอดเห็ดโคนแดงจะออกแล้วเนี่ย เห็ดโคนปวกสิออกกันเนี่ย ถอยรถมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวแดดออกดีมากวันนี้คงจะชาร์จโซลาร์เซลล์ได้ดีอ่ะวันนี้นะ
ค่ะ
เราล้างกันต่อเลยครับใกล้เสร็จละ2 นาทีก็มีแห้งที่ไป เอารอบสุดท้ายนี่ทำไมได้นานจังเลย2 นาที
โอ้ หมดพอดีรอเลย
กี่บาท
20
30
25
25 30 บาทนี่แหละ ถือว่าดีมากนะ ปั๊มน้ำมันที่ไหนสนใจที่จะทำแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ตลอด แซ่บเบอร์ แซ่บเลย
เก็บสายแล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อย
25-30 บาทรถ ใหม่ 25-30 บาท
ถือว่าประหยัดดีเนาะแล้วก็เร็วด้วยเนาะลุงเด่นเนาะ
ดีเลย ไวคือบางทีเราไปปั๊มเราก็อาจจะอยากไป car care แล้วก็ขี้เกียจรอนานอะไรอย่างเงี้ยรอคิวอย่างเงี้ย
เนาะ
อันนี้ทำเอง มาเอี่ยมเลยลองดูดีๆหน่อยโอ้โห พร้อมมาลุยเลยครับพี่น้องนี่ คนเรียนสัญจร
ที่จริงถ้าคนอยากให้แห้งเลยก็เป่าลมเป่าลม
มี นี่เป่าลมอีกนะ
5บาท
ไม่ต้องเดี๋ยวเราวิ่งไปมันก็แห้ง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้พายุเข้าทางอีสานอยู่ก็คือ ไม่จำเป็นต้องแบบ
ไม่ต้องสะอาดมากก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปลุยต่ออยู่ค่ะ
เพราะว่าพายุกำลังมาอยู่ครับ ใช่
เอาขับรถออกมาเลย
เดี๋ยว
พอแล้ว
เช็ดข้างหน้านิดนึง ไปเรา
อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันกันค่ะ
ครับ
จอดที่เดิมเช็ดๆถูๆนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวน้องฝ้ายขอตัวไปล้างหน้าแปรงฟันกันนะคะ
เช็ดนะ ครับเราจะเดินทางกันเช้าๆเลยครับนะ
ค่ะ
ผมไม่อาบน้ำแล้วอาบตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
<laughs>
นานๆจะได้หาที่อาบน้ำสบายอย่างเงี้ยปกติบางคนถามว่าแล้วอาบน้ำนอนกันยังไงคือเราก็มีปั๊มอยู่ในรถนะครับเราก็มีแท้งอยู่ในรถแล้วก็สามารถมีเต็นท์อย่างผู้ชายไม่ต้องเต็นท์อ่ะผมก็เอาตัวของผมมันตัวอาบน้ำผมมันดูดติดกระจก
ค่ะ
ผมก็อาบมีเป็น
ค่ะ
shower ครับแล้วก็อาบได้เลยแต่ผู้หญิงก็มีเต็นท์สนามอยู่ท้ายรถ
อ่ะ
แล้วก็กางเต็นท์ มันเป็นเต็นท์ห้องน้ำอะครับ คือกางปุ๊บข้างใต้ของเต็นท์เนี่ยมันโล่งก็เอา shower ห้อยข้างบนก็อาบน้ำได้เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามาเจอสถานที่แบบนี้มันอาบอย่างนี้สบายกว่า ทำธุระส่วนตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเดินทางกันต่อเลยนะพี่น้องก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดอุดรธานีนะครับนะแล้วก็ ไปแบบไม่มีจุดหมาย ไปเรื่อยๆเที่ยวเจออะไรสถานที่ที่น่าเที่ยวก็เที่ยวไปครับลงไปถึงภาคตะวันออกเลยนะครับก็ไปถึงทะเลนั่นแหละก็รอติดตามความเดียวไปอีสานใต้ต่อไปดูเขาจุดบั้งไฟยโสด้วยครับพี่น้อง ก็ ไปแบบไม่มีจุดหมายนะครับนะค่ำไหนนอนนั่นครับตอนนี้รถก็ สะอาดเอี่ยมแล้ว โอ้โหนี่ครับถือว่าขอบคุณปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์ด้วยนะครับที่นี่โอ้โห ก็ ทำให้รถโดเดตนี่ใหม่ขึ้นมาเยอะ จากสภาพเมื่อวานกับเมื่อเช้านี่คนละอย่างกันเลยครับนี่เห็นไหมนะครับ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวเราก็จะไปอุดรกันต่อนะครับ นี่ดู ก็สะอาดเอี่ยมโอ้ล้อเหลืองหน่อยๆล้อยังไม่ได้ <laughs> จริงต้องใช้ผ้ามาชุบเนาะล้อยังไม่ได้แต่อย่างอื่นได้เดี๋ยวแดดออกมาก็คงจะดีครับวันนี้ถ้าแดดแรงๆก็จะช่วยในเรื่องของการชาร์จ พลังงานแสงอาทิตย์ให้แบตเตอรี่ในรถนะครับในการเปิดแอร์ตอนกลางคืนนะครับเมื่อคืนก็เปิดแอร์นอน กันเนี่ยดูน้ำแอร์ไหลนี่ครับเมื่อคืนจอดนอนจอดไหนจอดตรงนี้มั้งนี่ครับ ก็นี่ จะเดินทางกันแล้วยังจะเดินทางแล้วนะ
เอา เดินทางกันแล้วไม่เห็นไปล้างรถใช่เลย
พระเอกสุดหล่อแล้วเนี่ย ดูนอนดูบั้งไฟตะไล10 ล้านอยู่
กำลังติด
ฮะ
กำลังติด
ไม่ได้ติด ลูกแกงดู
นี่เราก็ตากผ้ากันตรงนี้โอ้ย ยังอ่ะ
จริงๆถ้ามันมีไม้แขวนเอาแขวนข้างหลังอ่ะมันจะตากได้เยอะ
ไอ้ขาตรงนั้นมันรับน้ำหนักได้ไหมล่ะกลัวมันร้อนแล้วมันจะ
ก็เอา อะไรที่ไม่หนักเกินอ่ะ
ไอ้ไม่หนักมันแห้งแล้วเหลือกางเกง
เดี๋ยวเราจะไปดูบั้งไฟกันต่อด้วยนะ
ค่ะ
ก็ไปใกล้จะเดินทางกันแล้วครับไปหากินข้าวกินปลาก่อน เขาจะชวนไปกินลาบจะไปทันหรือเปล่าไม่รู้ว่าจุดหมาย
เดี๋ยวโทรไปหาแป๊บนึง
อย่างวะ อย่างวะ
อะไร
กินลาบงัวกินลาบงัว
จะกินลาบงัววะพุ่น
บ่มาก
จะกินลาบวัว
แม่งเดี๋ยวแรงเลย
ก็เดี๋ยวก็จะเดินทางกันต่อแล้วนะครับพี่น้องไปลุงเด่นก็ทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องพร้อมเดินทางแล้วครับ
เดินทางกันแล้วนะคะ ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเรียบร้อย
ไป ล้างรถคนล้างรถล้างทั้งรถล้างทั้งคนเรียบร้อยแล้วครับ สวยงาม
ขอบคุณปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์ด้วยนะคะ
ครับ
สถานที่ที่จังหวัดอะไรนะดงเด่น
หนองบัวลำพูนะครับคาเทคเป็นปั๊มใหม่ด้วยนะ
หนองบัวลำพู ค่ะเป็นปั๊มใหม่ด้วยไอเดียเจ๋งมาก
ก็เลยใหม่ๆตาม
ค่ะ เป็นตัวอย่างให้กับ
คือ หลาย
<laughs> หลายๆสถานที่หลายๆปั๊ม <laughs> คนสายนักเดินทางชอบถูกใจสิ่งค่ะถูกใจสิ่งนี้มาก
ๆสายแคมปิ้งนี่ถูกใจเลยแหละครับ
ไปแล้วขอบคุณค่ะ
ออกจากปั๊มมาก็สดชื่นเลย
จ้า
ได้ทั้ง รถสะอาดได้ทั้งที่พัก
ค่ะ
ได้ทั้งซักผ้า
ค่ะ
ได้ทั้งล้างรถ
ได้ทุกอย่างเลยในปั๊มเนี้ย
ได้อาบน้ำ
อ่า
ทำธุระส่วนตัว
ค่ะ
สบายแล้วไปละก็เดินทางกันไปต่อครับว่าจะไปไหนกันก็รอติดตามพี่น้องดูบรรยากาศ
ค่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรทานนิดๆหน่อยๆเนาะ เสียงอะไรอ่ะ
เรียงอะไร กัก
เอาละค่ะนี่บรรยากาศหนองบัวลำพู ไก่จ้อใช่ไหมคะ ป้าเถอะแต่หิวข้างแน่แท้
แต่วันเดียวได้สองอัน ก็ ลองท้องหน่อยตื่นเช้ามาไม่ได้กินข้าวมันไม่มีแรง
อ่า
หัวมันไม่มีแรงไม่มีแรงย่าง
<laughs>
เดี๋ยว จะ ไปกินข้าวริมน้ำ แต่ว่าก่อนเดินทางโรงเรียนก็ กินไก่จ้อแป๊บนึงอันนึง
แต่จอลองท้องไปก่อน
ลองท้องอันนึงพอดีอ่ะเดี๋ยวกินน้ำกินนมหน่อยก็โอเค ได้มีแรง
ค่ะ
เดี๋ยวไปทำเมนูแซ่บๆจากช่องโรงเรียนนะครับยังไงก็ตามไปดู จำทำ
อืม
นี่กาแฟเหรอ
กาแฟตรงนี้มันไม่มี
เราไปซื้อก็ได้
มันมีที่นู่น ฮะ
เดี๋ยวเราไปซื้อก็ได้เดี๋ยวอยู่ตรงนี้รอ
โอเคโอเคงั้นไปซื้อกาแฟนะ
ครับ
ไปหรือยัง
ไปแล้ว
ค่ะ
ก็ เป็นอีกวันหนึ่งของการเดินทางนะครับวันนี้เราตื่นเช้ามากเราตื่นตั้งแต่ตี 5มีคนโทรมาบอกเขาจะฆ่าวัว เราก็เลยตื่นตั้งแต่ตี 5
ค่ะ
แล้วก็ล้างรถตอนนี้7 โมงกว่า เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันอีกประมาณ50 กิโลจะถึงเป้าหมายที่ผมจะไปแต่จะไปไหนรอติดตามครับนะแล้วก็ เลยไปเรื่อยๆเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เข้าสู่เขตจังหวัดอุดรแล้วเนาะนะครับก็
จ้าใช่แล้ว
รอติดตามนะครับว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อนะครับใครชอบคลิปนี้
นี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้ครัวลุงเด่น Family ด้วยนะครับพี่น้อง
ค่ะ
Family ตลอนทัวร์กำลังจะนัวๆกำลังจะแซ่บๆไปเรื่อยๆพี่น้อง
<laughs> แซ่บ แซ่บตัวมื้อนี้เห็นผู้สาวสาวอุดรกำลังสิไปทำงาน
ก็ ครับ โธ่
<laughs> นั่น
มีโรงงานอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้รถกระบะสาวเต็มรถเต็มรถเลยแล้วก็อุ้ยงามครับ
โอ้
ยังกับดาราดาราทั้งนั้นเลยสาวโรงงานแต่ละคนเนี่ย
ขับรถมาจนบอกว่าไฟแดงเบรกเบรกเบรก <laughs> ไม่ยอมเบรกอ่ะ
สวยมากเลยจริงๆมันมีโรงงานอะไรไม่รู้ใหญ่เนี่ยแล้วก็มีปกติจะไปเห็นรถกระบะแล้วเป็นรถนักเรียนใช่ไหมอันนี้รถกระบะแต่ว่า
อ่า
ก็เป็นโครงเหมือนรถสองแถวอ่ะ
อ่า สาวสวย
สาวโรงงานอยู่เต็มเลยแต่ละคนหน้าอองตองแองแตงอุ้ยเหมือนกับนักศึกษานั่นเลยอ่ะ สงสัยนักศึกษาจบใหม่ อย่ามาซูมใกล้อย่ามาซูมใกล้ หน้าตาดีมากเลยว่ะโรงงานนั้นแล้วในรถกระบะนั้นไม่มีผู้ชายด้วยนะ แสดงว่าโรงงานผู้หญิง
ลุงแก่แล้ว <laughs> ลุงแก่แล้ว
ขอลุงก่อน
ลุงแก่แล้ว
ขอลุงก่อน
ไม่ต้องขอหรอกเขาไม่มองเธอหรอกลุงเด่น
ไม่แน่นะเว้ย สวยๆนั่นนะมันใกล้
<laughs> ผู้หายแล้วเขามาเบิ่งดอกสาวอุดร
สาวบ้านนี้งามตรงนั้นเลยเหรอ
อืมก็นี่ไงคนอุดรเนี่ยเนี่ยก็คนอุดรนะเนี่ย
ไม่อยากมอง
<laughs> ไปแล้วค่ะไม่มองก็ไม่ต้องมองไปแล้วนะคะพี่ป้านาอาค่ะ
ที่ถึงโรงงานเมื่อกี้อ่ะ ไปแล้วนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ไอ้จะปล่อยลุงเด่นไว้ตรงนี้ก็ได้งั้นอ่ะ
ปล่อยได้ไงคนขับรถจะให้คนขับรถอยู่นี่ได้ไง
อยู่ไหม หนูขับเองได้หนูขับได้อยู่
ก็ไม่เป็นไรขับให้
<laughs> ไปแล้วค่ะขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สำหรับหลายๆปั๊มน้ำมันก็ลองเอาไปดัดแปลงดูเหมือนคลิปนี้นะครับนะ คือ ปั๊มคุณจะเป็นแลนด์มาร์กเลยแหละ
จ้าโอเค
ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ